สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ นี่เป็นเกม Monday Night นะครับมีคู่เดียวนะครับที่แข่งขันกันนะครับ อาร์เซน่อลครับเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ อาร์เซน่อลครับ ตารางคะแนนตอนนี้อยู่ที่สี่นะครับ มีหกสิบคะแนนนะครับหลังจากเล่นไปสามสิบนัดส่วนนิวคาสเซิลครับ อันดับสิบสามมีสามสิบห้าคะแนนหลังจากเล่นลงเล่นไปสามสิบเอ็ดนัดนะครับ นี่คือรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งอาร์เซน่อลนะครับผู้รักษาประตูเป็นแบนเลโน่แผงแล้วก็มีนาโชโมริอัลโซคาติสโรกอเซนี่ กลางห้าคนนะครับเมซุตโอซิลเมเลนายอารอนแรมซี่กนิชากาโคลาซินักและ หน้าเป้าใช้อเล็กซอนลากาเซตและเปีแอร์โอเบโอบามายองส่วนนิวคาสเซิลครับ ผู้รักษาประตูเป็นดูบรักกาแผงหลังก็จะมีพอยดัมเมดเฟร์นันเดส เอชง ดิเจตลินตรงกลางเอเดนเดียเม่เมดิชี่ตัวโรก็จะใช้เป็นอาร์มิรอนอายุเซเปเรสและเซลลอนดอนนะครับเกมเริ่มครึ่งแรก ดูครับอาร์เซน่อลก็อยู่ใน โซนพื้นที่ลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ว่าจะทำได้ดีแค่ไหน บอลไปติดเยดลินบอลอยู่ที่ ลอนดอนไปที่เยดลิน ลิชชี่ลิชชี่ให้ที่อายุเซเปเรสถึงนะครับแล้วให้มาที่อเมรอนแล้วโดนเคลียร์ออกไปครับ โดยก็เซียนี่ แหมเป็นนิโคโซได้อยู่ครับแมดิชี่บอลฉลับมาอ้าวตัดได้ ออกไปยองให้ลากาเซตไม่ผ่านทางด้านพอยดัมเมด ยังได้อยู่แรมซี่เปิดติดครับ แมดดิชี่เคลียร์ออกไป เซเปเรสให้ที่อเมรอน เยดดินออกซ้ายมาที่โซลอนดอนลอนดอนไหลเข้ามาเอ้าแถวสองรับมาเอ้าโอ้โหบอลบอลยังไงครับโอ้โหเลโน่โอ้เปิดไปติดกันเองครับแล้วบอลมาเข้าทางเลยังดีที่มันมา เข้ามือเลโน่นะครับ โอ้โห บอลกระดอนลอยสูงเนี่ยโอ้ลุ้นเหมือนกันอ่ะแรมซี่โอ้โหดูบับก้า super save ครับบอลยังไม่ออกครับ เดียเม่เคลียร์ โอ้โห ถือว่าลุยใส่เลยครับทั้งคู่ครับโอกาสของนิโคโซโซคราติส น่าบังแล้ว ลอนดอนพยายามจะเล่นครับ เลโน่เคลียร์เปิดขึ้นมามาโอซิล เวลาไนส์ เรนายให้มาที่โอบาเมยองแล้วซัดลูกนี้ <laughs> บอลฉลับ แล้วออกข้างครับโอ้โหกลายเป็นลูกเตะมุมของทางอาร์เซน่อลครับ ดูกันอีกครั้งครับ ดูโอบาเมยองหนีแล้ว บอลฉลับนะครับ ถือว่าดูบรับก้าเนี่ยเสียสำคัญเลยนะครับ ลูกเตะมุมของอาร์เซน่อลครับกาลิชาก้าจะเป็นคนเปิด ชาก้าเปิดโอ้โหหล้นยังได้อยู่ อ่าเป็นลูกเตะมุมครับของทางอาร์เซน่อล อีกฝั่งครับชาก้าเป็นคนเปิดเหมือนกัน ชาก้าเปิด โอ้โห แรงครับอ่า เป็นโอ้แต่ว่า ลินนะครับ ออกข้าง ลูกทุ่มของอาร์เซน่อล คอสนัก บอลโดนแมตติชี่ออกข้างครับ ลูกทุ่มของทางอาร์เซน่อล คอสนักทุ่มมามิลานายส์ ลากาเซต คอสนักให้โอซิลออกขวาลากาเซตโอซิลเข้ากลางแรมซี่แรมซี่มาที่ชาก้าโอ้โหโดนเสาว่ายังขึ้นนำไม่ได้ครับของทางอาร์เซน่อลครับ โอ้โห แม่นเสาไปหน่อยครับดูครับ แรมซี่ให้ ชาก้าซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห หมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับดูบรับก้า โอ้โหยังครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับอาร์เซน่อล ดัมเมดเอาฉลับโอซิลดักได้เมลานายส์ เมลานายส์ให้ แล้ว จบสุดท้าย เอเดนครับให้มาอาโยเซเปเรส ลอนดอนไหลรุมาที่เอาไมรอนจะ มีกอสเซเนียแล้วดักแล้วบอลลึกไปถึงเรโน่ บอลของทางอาร์เซน่อลครับโอมาเมยอง ไอชาก้าแรมซี่ติดลอนดอน เดสให้เรียเม่ลอนดอนอ้าว โอเมยองให้ เมลานายส์ เมลานายส์ ไป ผู้เล่น Newcastle เต็มครับ เมลานายคืนโอซิลไหลทะลุมาว่าคอสเซียนี่ให้ลูกนี้โอ้โหพอยดาเมจต้องรีบเคลียร์ทิ้งออกไปครับลูกทุ่มของทางอาร์เซน่อล เมลานายทุ่มมาคอสเซียนักแล้วเปิดมา ยังยังเล่นเกมรับได้ดีครับ เยดลิน วางข้างหน้าครับมีรอนดอนแต่ กอเซนี่เอาชัวร์ครับเตะทิ้งออกข้าง ลูกทุ่มของนิวคาสเซิ่ล เยดลินทุ่ม ลอนดอน ลอนดอนติดนาโชโมเรล แมดิชี ไหลไปลอนดอนเข้ามากาจะให้เดียเม่ครับไม่ถึง โอ้เป็นนิวคาสเซิ่ลครองบอลแล้วพยายามลุยใส่อาร์เซน่อลนะครับ โอบาเมยอง โอบาเมยองให้เมลานายชิงกับเมลานโอบาเมยองครับออกซ้ายชาก้าไหลมาเมลานาย ชาก้าไหลมาที่โอบาเมยองโฮโหโอลากาเซตจะซ้ำไม่ได้ครับโฮโหยังได้อยู่ชาก้าให้คอลซินหนักแพทย์ โอ้โอกาสของทางอาร์เซน่อลแต่ก็ยังไม่ได้ ลอนดอนเล่นไม่ได้ครับ อาร์เซน่อลครองบอลอ้าวแต่ กอเซียนี่เสียบอลครับอายุเซไปได้ให้ที่อเมรอนออกซ้ายมา รอนดอนเข้ากลาง เล่นไม่ได้ครับ แล้วอาร์เซน่อลจะได้ส่วนครับนะครับลากาเซต อัมซีให้มาโอบาเมยอง โอบาเมยอง แล้วไหลโอ้สวยครับโอ้โหเมลานายโอ้โหข้ามคานครับ โอ้ยังขึ้นนำไม่ได้ครับของทางอาร์เซน่อลครับ โอ้โหแล้วก็จบครึ่งแรก ยังศูนย์ศูนย์ครับอาร์เซน่อลกับนิวคาสเซิ่ล ชมครึ่งหลังกันต่อครับ อาร์เซน่อลกับนิวคาสเซิ่ลครับ เกมพรีเมียร์ลีก คู่ Monday Night นะครับ ยังศูนย์ศูนย์ อืมรอนดอน ว่าบอลลึกครับ ปกติขึ้นกลับไป บอลอยู่ที่อารอนแรมซี่ แรมซี่ให้ชาก้า จ่ายมาเสียบอลแล้วครับรอนดอน มาที่เดียเม่ เฟรเดสให้รอนดอน ทะลุมาอเมรอนออกขวาเฟรเดสเข้ามาแต่อ่าโดนดักได้โอซิลให้มา เมลไนส์ คืนหลังไปที่แบเลโน หวดขึ้นหน้ามา อากาเซตมองตั้งอ่าโอบามายองบอลมันล้นไปหน่อย เดียเม่คืนกลับไปที่ ราชิยุนนะครับเปิดขึ้นมา อ่า ก็ยัง ลุยยังจบสกอร์ไม่ได้ครับของทางนิวคาสเซิลแล้วเป็นอาร์เซน่อลได้อาลากาเซต ติดบล็อก ออกข้างลูกทุ่มของอาร์เซน่อลครับ ได้ลุยต่อครับ โคลาสนักทุ่มมาเมลานาย โอซิลให้แรมซี่ชาก้าชาก้าไปแล้วครับแต่ติดเชลวี่ ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับโจโจเชลวี่ ไฟเดสครับเปิดขึ้นหน้ามา แม่พื้นที่สุดท้ายคือ จากการยืนตำแหน่งนี้เห็นว่า นิวคาสเซิล ข้างหน้าปล่อยให้เป็นลอนดอนคนเดียวเลยนะครับ เมลานายให้ เดี๋ยวไม่ดักว่าแต่ยังมีแรมซี่ โอซิลโคลาซินักโคลาซินักคืนโอซิลโอซิลติดเชลวี่แต่เอาเป็นลอนดอนได้อาครับนิวคาสเซิลจะสวนแมตติชชี่แมตติชชี่ดิชชี่ไหลซ้ายให้อาโยเซ่เปเรสอาครับแต่ติดทางด้านนาโชโมเรล โอ้ล้มลงไปผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับไม่มีอะไรชาก้า ชาก้าให้ โอมายองคืนแรมซี่นะครับให้โอมายอง แล้วเปิดมาเสาแรกโอ้โหลากาซัตโดนไม่เต็มเท้าครับโอ้โห โอ้เกือบ ไปครับโอ้เกือบเกือบจะเป็นประตูประตูขึ้นนำของทางอาร์เซน่อลว่า โอมายองไหลมาโอ้คือลากาเซตก็เสียจังหวะไปหน่อยครับทำให้การแปรของเขาเนี่ยโดนไม่เต็มเท้าเท่าไหร่นะครับ กลายเป็นว่าปลิ้นออกข้างไปเลย เคนเนดีครับลงไปแทนอาโยเซ่เปเรส เปลี่ยนอีกคนครับของทางนิโคลเซลเยดลินวางยาวข้างหน้าจะให้ลอนดอนไม่ถึง คอสซินัก อ้าวเสียบอลแล้วเชลวี่เปิดไปก็ติดครับ ลากาเซต ยังไม่ออกบอลไต่ริมเส้นลากาเซตลากาเซตเลี้ยงบนริมเส้นแล้วไหลมาให้กับทางโอมายองเรดมาแรมซี่ตบส้นมาที่ชาก้าโอ้โห เหลือเชื่อเหลือเชื่อครับโอ้โหกาดิชาก้า ยิงหลุดออกไปได้ยังไงครับโอ้โห โอ้ดูกันอีกครั้งครับโอมายองให้มาแรมซี่ตบส้นสวยมากครับ โอ้แต่ชาก้าต้องใส่สกอร์ครับแต่ไม่ได้ครับโอ้โห โคเซโรครับลงไปแทนลอนดอน โอ้โหหมูหกจริงๆครับเมื่อสักครู่นี้ ยิงออกยังยากกว่ายิงเข้าแล้วครับ เรียนตามตรงนะครับโอ้โห ครับยังศูนย์ศูนย์ก็ยังมีโอกาสครับ ทั้งสองทีม กอเซียนี่ให้ไปที่โอซิลฉลับ ที่โมเรียล ลากาเซต แล้วไหลอุ้ยไม่รับอาโอปาไม่ยองจิ้มหนึ่งศูนย์แล้วครับโอ้โหอาร์เซน่อลได้แล้วครับ จากทางเปียโอมาโอมาเมยองครับ เอาจนได้ครับ The Gunner เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ ที่แน่ตอนนี้ อาร์เซน่อลนำไปแล้วนะครับ คือ อาร์เซน่อลสมควรได้หลายครั้งแล้วครับแต่สุดท้ายมาเป็นจังหวะนี้ครับ ลากาเซตให้มาที่โอเมยองหลุดเลยครับ แนวรับของทางนิวคาสเซิล เช็คล้ำหน้าพลาดนะครับ โอ้หลุดแบบนี้เลือกเลยครับ บอลติดไซก้อยด้วยครับของทางโอบาเมยอง หนึ่งศูนย์ครับอาร์เซน่อลนำไปแล้วครับ แล้ว มาอีกครั้งโอมายองจิบมาที่อารอนแลมซี่เอียงเอียงโอ้โห ไม่เข้ากรอบครับโอ้โหน่าจะสองศูนย์ ดูครับ โอบามายอง ให้แรมซี่ ในกรอบโอ้โห พยายามปั่นแล้วนะครับ อย่างแค่หนึ่งศูนย์ เกมนัดแรกที่เจอกันที่เซนต์เจมส์ปาร์คนี่อาร์เซน่อลบุกไปชนะนิวคาสเซิลได้นะครับ สองประตูต่อหนึ่ง โซคราติสทุ่มมาโอบาเมยองเอาลงโอ้โหไปได้โอบาเมยองโอ้โหความสามารถ โอ้เผาแนวรับของนิวคาสเซิลแบบ เอาไม่อยู่จริงๆครับลากาเซตให้มาโอเมยองโอเมยองหลบแล้วซัดเองโอ้โห ไม่เข้ากรอบครับโอ้โหเปียโอเมโอมายอง โอ้ดูกันอีกครั้งครับ โอมายองล็อก โอ้โหฉีกแนวรับโอ้โหสามสี่คนของนิวคาสเซิลตรงนั้น เพียงแต่ว่าโอมายองยิงไม่เข้าเท่านั้นเองนะครับ โอ้ทุกอย่างดีแล้ว พอนำแค่ลูกเดียวนี่นิวคาสเซิลยังมีโอกาสนะครับแมดิชี่ให้มาเชลวี่ โอซิลูไหลมาอาไมรอนโอ้โหกลับถึง โอซิลให้ชาก้า ชาก้าต้องคืนหลัง มอริอัล เมลานายส์ออก ทางขวาครับโซคราติส คอราซินัก คอราซินักอ้าว กลายเป็น บอลโดนคอราซินักออกข้างครับลูกทุ่มของนิวคาสเซิล เคนเนดีไม่ทัน แรมซี่ครับตรงกลาง ไปทางซ้ายที่ชาก้า ลากาเซตให้ชาแรมซี่นะครับแล้วได้ซัดโดยโอบามิยองโอ้โหมันกระชอก <laughs> แต่ดีที่ไม่มีผู้เล่นของอาร์เซน่อลอยู่ตรงนั้นนะครับ อ๋อ นามอริอานะครับ ให้มาโอซิล แอมซีโอบาเบยอง ไปไม่ได้แล้วนาทีสุดท้ายนะครับโคเซลู โคเซลูวน ให้มาที่เฟรนเดส ยกมาทางขวา เดียวเม่ได้ด้วยเดียวเม่ติดโอซิลครับเคลียร์ทิ้งออกข้างครับ ลูกทุ่มของทางนิวคาสเซิล เอลเนนี่ครับลงไปแทนเมลานาโอ้ผู้ตัดสินรีบ รีบให้ออกไปหน่อย <laughs> มีโอกาสครับนิวคาสเซิลเวลาที่เหลือลอนดอน อ้าวได้ฟาวด้วยครับ เป็นฟรีคิกของนิวคาสเซิล แมตต์ดิชชี่ปั่นแล้วโอ้โหแล้วตีซ้ำด้วยโอ้โหตีเสมอได้ครับโอ้โหนิวคาสเซิลทำได้ครับโดยทางเคนเนดีครับโอ้จังหวะที่ทาง แบนเลโน่รับกระชอกครับ โอ้โหเคนเนดีซ้ำเข้าไปได้ต้องชมลูกเปิดของทางแมตต์ดิชชี่ครับบอลโค้งแล้วทำให้เรโน่ ยากต่อการป้องกันครับโอ้จะดูกันอีกครั้งว่ายากขนาดไหนครับ โอ้โหบอลมัน คือกะจังหวะอาจจะพลาดครับ ครับจังหวะที่แมตต์ดิชชี่เปิดเข้าไป โอ้โห ปัดกระชอกมาที่ เคนเนดีเลยนะครับโอ้โห นิวคาสเซิลตีเสมอจนได้ครับ โอ้โห อาร์เซน่อลจากสามแต้มจะเหลือแค่แต้มเดียวครับนั่นแหละครับแล้วจบเกมเลยครับโอ้โหกลายเป็นว่า อาร์เซน่อลครับทำได้เพียงแค่เสมอกับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหมาเจอ ทีเด็ดนะครับของทาง นิวคาสเซิลช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ โอ้กลายเป็นว่าอาร์เซน่อลทำได้เพียงแค่แต่แต้มเดียวอ่ะมาดูของจริง ในวัน จันทร์นะครับคืนวันจันทร์ที่ อ่ะหนึ่งเมษายนนะครับวันที่หนึ่งเมษายนก็เข้าเช้าวันที่สองนะครับ คู่นี้เล่นคืนวันจันทร์นะครับ เวลา ตีสองนะครับ เวลาตีสองนะครับ คู่นี้แข่งกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือว่าคู่นี้เจาะมาอย่างไรนะครับ เอ่อ เริ่มตั้งแต่ สัปสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับก็คือเริ่มวันอาทิตย์นะครับ เวลา การแข่งขันแต่ละลีกใน ยุโรปนี่คือเวลาจะลดลงมานะครับก็จะแข่งเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับก็กลับเข้าไปเหมือน ต้นฤดูกาลนะครับก็จากห้าทุ่มก็จะเป็นสี่ทุ่มนะครับ จากตีสามก็จะเป็นตีสองนะครับผมเนาะเวลาการแข่งขันนะครับก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผม <laughs> เอาโอเค ไปแล้วนะครับผมลาทุกท่านไปเลยนะครับ สวัสดีครับ